พบกับรถอีโคคาร์ราคาสุดคุ้มผ่อนเพียง 3,000 กว่าบาท สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับสอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนแนวการรีวิวนะครับลองสลับแนวมาดูบ้างเพราะว่า FC นะครับแฟนคลับเมื่อวานได้ไลฟ์สดไป ก็บอกว่าขอดูรถเก๋งราคา ถูกๆหน่อยนะครับรถเก๋งราคาถูกๆในราคาเงินสดที่ไม่แพงมากหรือราคาเงินผ่อนที่สามารถผ่อนสบายๆนะครับสอศักดาก็เพิ่มความหลากหลายในการรีวิวนะครับวันนี้ผมอยู่กับรถ Mitsubishi Mirage นะครับ Mitsubishi Mirage 1.2 GLX เกียร์ออโต้ปี 56 หรือปี 2013 คันนี้นะครับสีดำ นะครับเป็นรถ อีโคคาร์ที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับเพราะว่าในเรื่องของการตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้สอยขับในเมืองขับไปทำงานแล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเพราะตอนเปิดตัวมาตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดที่เขาไปลองขับกันที่เขา test กันในช่วงที่อีโคคาร์กำลังฮอตเลยนะช่วงรถคันแรกนะครับ เกิน 20 กิโลเมตรต่อลิตรประมาณ 22 23 ถ้ารุ่นนี้นะอัตราการกินสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับดังนั้นตอบโจทย์แน่นอนเพราะเป็นรถเก๋งขนาดเล็กเป็นรถอีโคคาร์ขนาดเล็กที่เขาเรียกอะไรเครื่องยนต์3สูบนะเครื่องยนต์3สูบ78 แรงม้าคือบล็อกเนี้ยนะครับสำหรับ Mirage GLX ตัวนี้ถ้า GLX ไล่ตามรุ่นก็ เขาเรียกเป็นรุ่นตัว รองนะตัวรองท็อปของ Mirage นะครับถ้าตอนเปิดตัวตอนนั้นน่าจะประมาณ 400,000 ปลายๆนะตอนเปิดตัวประมาณ 46 47 นะครับเมื่อ 7 ปีที่แล้วนะแต่ทุกวันนี้ราคามันก็เปลี่ยนโฉมไปแล้วแต่พูดถึงว่าตอนนั้นแต่วันนี้ราคาขาย ที่ผมจะสนับสนุนราคาให้ก่อนที่จะไปฟังจุดขายอื่นๆเนี่ยนะครับ ราคาขายอยู่ที่ 199,000 บาท 199,000 บาทนะครับราคาที่ผมเปิดให้ฟังวันนี้คือน่าจะถูกที่สุดในตลาดตอนนี้มาดูว่าคันนี้มีจุดขายมีดีที่ตรงไหนบ้างนะครับต้องขออนุญาตนำเรียนกันอย่างนี้นะครับรถคันนี้เองเนี่ยเป็นรถที่ผมรู้จักเจ้าของเดิมเป็นอย่างดีนะครับเป็นรถพี่ผมเองนะครับพอดี ไปเปลี่ยนรถเป็นรถครอบครัวคันนี้ก็เคยไม่ได้ใช้นะครับพอดีไปเปลี่ยนเป็นมิวเซเว่นนะครับคันนี้เป็นรถเล็กที่ใช้แล้วก็จอดไว้บ้านเฉยๆแล้วมาดูว่าสภาพมันจะเป็นยังไงว่า ราคา 199 เนี่ยนะครับบอกเลยว่าใครที่ดูอยู่มองหารถเล็กอยู่นะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดนะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดราคานี้ไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับไม่มีการบวกเพิ่มซื้อแล้วจบเลยนะครับมีเล่มพร้อมโอนถ้าซื้อผ่อนก็ งวดประมาณ 3,000 กว่าบาทเอา คันนี้มันปี 13 มันสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ยาววัน 84 เดือนถ้าจัดยาวสุด 84 เดือน 7 ปีงวดอยู่ประมาณสัก 3,600 3,700 ผ่อนวันละ120 บาทนะครับชิวๆเงินเดือน 8-9,000 ก็ออกได้แล้วนะครับ นะถ้ามั่นใจว่าเครดิตดี นะครับไม่ติดเครดิตนะครับโทรมาได้เลยจองก่อนได้ก่อนนะครับหรือใครมีเงินสดในมืออยู่แล้วในราคางบไม่ถึง 200,000 บาท ก็จบกันได้เลย รถคันนี้อายุ 6-7 ปีสภาพเดิมสนิทน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับ นะครับ เดิมทุกจุดเดิมสนิทนะครับคันนี้นะครับในห้องเครื่องสวยเดิม เพราะเป็นเขาเรียกว่ารถพี่ผมมาแกเต็มที่ก็ขับในเมืองคันนี้ใช้งานอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับไม่เคยไปใช้งานที่จังหวัดอื่นเลยนะครับขับเต็มที่ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะไปดูว่าเลขไมล์มันจะไมล์เท่าไหร่นะครับสำหรับรถ7 ปีมันใช้น้อยจริงหรือเปล่าคันนี้ นี่ห้องเครื่องก็เป็นเครื่องเล็กนะครับเครื่องยนต์ขนาด3สูบนะครับ1,198 ซีซี78 แรงม้านะครับมา เป็นรถ 1.2 อ่ะเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรก็คือในหมวดหมู่ของ Eco Car ซึ่งเป็นรถที่ ยอดขายถล่มทลายในช่วงของรัฐบาลยุคหนึ่งนะครับ <laughs> ในช่วงของรถคันแรกว่างั้นเถอะนะฮะ อันนี้ ไปเปลี่ยนเป็นแม็กนะครับแม็กแต่งมานะครับเป็นยางพร้อมใช้งานนะครับยางปี 17 18 ก็ถือว่าใช้งานได้อีกยาวๆนะครับตัวนี้ มาดูจุดขายจุดต่อมาสำหรับคันนี้กัน และที่สำคัญคันนี้เลยจุดขายจุดต่อมานอกจากราคา 199 นะครับเป็นปรากฏการณ์เลยนะราคานี้นะครับ ไมล์วิ่งแค่ 70,000 กิโล นะ 73,793 กิโลรถ 7 ปีวิ่ง 70,000 นะครับ สตาร์ทเครื่องนิ่มๆนะครับแล้วก็พี่ของผมเนี่ยพี่ผมเจ้าของเดิมเนี่ยนะครับเขาก็ไปเปลี่ยนเป็นแบบเครื่องเสียงที่มีราคาอยู่นะถือว่าเป็นที่ยอมรับในวงการเครื่องเสียงอยู่อย่างไพโอเนียนะครับว่าที่เครื่องเสียงที่มาติดรถมัน option มันจะไม่เยอะแบบนี้นะครับทีนี้คือ ใครที่จะเขาเรียกว่าอะไรใครที่ซื้อไปก็เนี่ยแถมไพโอเนียไปเลยนะครับไม่มีการสลับออกนะตัวนี้นะครับเครื่องดีแอร์เย็นนะครับเกียร์ออโต้ CVT นะครับนะหรือเกียร์สายพานเกียร์ที่ใช้รถอีโคคาร์ทั้งทุกรุ่นนะครับในการตอบโจทย์ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะตัวนี้ นะเกียร์ออโต้นะหลายคนตกใจว่าเฮ้ยราคาที่สอศักดามารีวิว 199,000 บาทเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเปล่าทำไมราคาถูกจังเลยสุดคุ้มจังเลยอย่างที่ผมบอกไปก็คือ ช่วงนี้รถอีโคคาร์เนี่ยราคาไม่สูงมากและผมบอกเลยสภาพแบบนี้นะครับและเป็น รถเก๋งสีดำรถเก๋งสีดำ ในหมวดของอีโคคาร์ในส่วนใหญ่จะเป็นแบบโทนสีสันแบบสีแดงสีขาวสีเหลืองสีฟ้าก็แล้วแต่ สีดำจะไม่ค่อยมีแต่วันนี้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์มีมาละมีมาขายให้ท่านแล้วนะครับ และที่สำคัญผมบอกเลยว่าซื้อสดเนี่ยก็สบายๆนะครับมีเล่มพร้อมเอาไปโอนได้เลยกับรถสวยๆเดิมๆแบบนี้วิ่ง 70,000 โลหรือซื้อผ่อนเครดิตดี อย่าว่าไม่ต้องดาวเลย นะครับ จัดเหลือๆล้นๆนะครับ <laughs> ผมบอกเลยว่าอย่างนี้เลยแล้วกันมาดูกันหน่อยนะครับ ก็มิลาดก็เป็นรถเก๋งแฮชแบ็กนะครับหรือรถเก๋ง5ประตูนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ก็คือสำหรับบล็อกเครื่องบล็อกเกียร์ตัวนี้จะใช้ในมิลาดแล้วก็แอตทาร์นะครับถ้าเป็นแอตทาร์ก็จะเป็นสไตล์ซีดานแต่มิลาดก็เป็นรถสไตล์แฮชแบ็กนะครับก็คือรถที่เน้นความคล่องตัวในการใช้งานนะครับ เนี่ย เน้นความคล่องตัวในการใช้งานมี ด้านหลังสำหรับเก็บสัมภาระนะครับก็ถือว่ากว้างพอสมควรแล้วก็มีแผ่นดักกลิ่นให้ด้วยนะสำหรับคนที่ ซื้อกับข้าวหรือออกกำลังกายรองเท้าเหม็นไม่ใช่ละ <laughs> ซื้อกับข้าวที่มีกลิ่นนะครับก็สามารถเห็นไหมมันก็จะปิดลงนะครับสามารถเก็บดักกลิ่นไม่ให้เข้าไปในห้องโดยสารนะครับ เป็นรถเขาเรียกว่ารถท้ายตัดท้ายสั้นนะครับที่ คล่องตัว ในการใช้งานก็ ออปชั่นก็ไม่ได้มีอะไรกันเยอะแต่จุดขายของเขาหลักๆก็คือในเรื่องของราคาในเรื่องของสภาพรถนะครับที่เขาเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับแล้วก็การันตีสภาพรถรถใช้น้อยจริงนะครับรถใช้น้อยจริง แล้วก็ประวัติคันนี้นะครับ ชัดเจนมากนะรถพี่ผมเองนะ สนิทกันเลยนะครับเนี่ยขับไปขับมาไปกินข้าวกับผมแทบทุกวันอยู่แล้วนะเจอหน้ากันทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าก็เลยเอามาขายให้เพราะไม่ได้ใช้ไปเปลี่ยนเป็นรถครอบครัวแล้วคันนี้ก็จอดในบ้านเฉยๆ ก็เลยเอา มาขายให้ผมนะผมก็มาขายต่อให้กับลูกค้าด้วยความมั่นใจ 100% สำหรับคันนี้ 199,000 บาท Mitsubishi Mirage 1.2 GLX เน้นย้ำว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับปี 56 นะปี 2013 คันนี้ นะครับซื้อสด 199 ซื้อผ่อนงวด 3,000 กว่าบาทนะตกประมาณวันละ 120 บาทนะครับใครสนใจโทรเข้ามาส.ศักดาโดยตรงเลย 099-759-1779 099-759-1779 เบอร์สายตรงส.ศักดาโทรมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนบอกเลยเหมือนเดิมคำเดิมคอนเทนต์เพื่อขายคันนี้ช้าไม่ทัน 100% สวัสดีครับ